เอ้ย
อ่าก็สวัสดีชุมท่านทุกคนก็นะ วันนี้ผมก็มาทำ
ถึงแอปสอง
YouTube ใหม่นะ ว่าการที่เป็นคลิปเปิดหน้าน่ะนะในคลิปหน้าที่ผมเพิ่งอัดไปใน Explorer จริงๆมันเป็นแอป ฮะที่ไม่ได้ลงในอี ในโพสต์ที่เราลงนะ
ที่จริงมันก็ลงแหละ
นั่นก็คือความผิดนะ แต่มันผมผมก็เลยไม่เห็นเลยวันนี้ก็อยู่กับคุณตากล้องเหมือนเดิมนะนิวนั่นเอง
คือจะเข้าตัวไหนละ
คุณตากล้องนะ อ่ะให้ถือกล้องดิ อันนี้นะ ถ้าใครอยากซื้อเนี่ยก็นะ หาได้ที่เซเว่นนะ มันจะเป็นแพ็ค
ห้าบาท
มันจะเป็นแพ็คแต่ละแพ็คเลยนะ
ห้าบาทแถมอีกหนึ่งห้าล้าน
มัน มันไม่ได้
ใครจะซื้อบ้าน
มันไม่ได้มันไม่ได้
ใครจะซื้อบ้าง
มันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ คือไม่ใช่แบบรวย ไม่ใช่แบบขายแล้วก็
ห้าล้านค่าคิดตังค์
อีชิตอคือ
มึงอ่ะต้องจ่ายกูห้าล้าน
นะคลิปเปิดหน้าวันนี้ก็ผมจะมาเปิดตรงนอกนี้นะ คือมันไอ้นี่แบบเต็มไม่ได้ไง คุณตากล้องก็ นี่นะคุณตากล้องกับผมเอง ออด อ่ะ
เอาเก็บเช็คเช็คเก็บมาทิ้งอย่าไปกองไว้อย่างนั้นเก็บมันหมด
โอเค
นี่นี่นี่
เอ
จะพาตัวเองที่ใส่ท่อแน่น โอ้ยนิว
อ่ะ
นิวทำอะไรหน้าห้องน้ำเนี่ย ออกมาจากห้องน้ำทำอะไรทำไมน้ำเจออย่างนี้
อ่ะออดแต่เมื่อกี้นี้ก็ เราจะ
จะลื่นเองน้ำโจงเลย
นะเมื่อกี้ก็ให้ตะกล้องนี้ไปแล้วนะ
ปี๊ด
ตัวแน่เลยเนี่ย ดีนะไม่ลื่น
อ่า เลย
นี่เหี้ย
โอ้ย คลิปนี่มันที่เราจะมาแต่วันนี้ก็นะ นี่เลย เอ๊ะคลิป เปิดหน้า ใช่และตรงที่ผมเปิดหน้าไว้ว่าหน้าตาผมไม่เป็นมาตั้งแต่เด็กนะ เป็นมาตั้งแต่เด็กไม่ใช่ตั้งแต่เด็ก จริงๆออกเสียงสูงเกินไปนะเมื่อกี้ ก็นะ โอเค อ่ะ นะ แฮชแท็กในวันนี้ ก็ ไอ้นี่นะ ก็คือวิดีโอของผมก็นี่ ไม่ได้ลงในของจริง โอเคก็ ไม่รู้เลย อ่ะ
เดี๋ยวอยู่ไปนอนตากแดดข้าวเอ้ย
แป๊บหนึ่ง นี่ เข้าผ่านเลย แป๊บหนึ่ง
ยังไงที่นอนนี่แม่ขยับมาที่ห้าวเสียไปนอนตากแดดไอ้บ้า เดี๋ยวดีๆมันลื่นน้ำเจิงเลยเห็นไหมเอ็งเอาคนนึงออกจากห้องน้ำไม่ใช่ตัว
ไปในห้องเลย
ไม่เข้าแล้วปิดแอร์แล้ว
โอเค นิ้วเข้ามาไหม โอเค เอาเศษเอาเศษที่ถือเอาเศษที่ถือจับโทรศัพท์ทิ้งได้แล้วนะนิ้ว กลับมาเข้ามาในห้องแล้วนะ ก็ นะ ผมก็ ไม่ได้มีโต๊ะอะไรน่ะ ก็แค่นี้เฉยๆนั่นนี่ก็เป็น อันนี้ที่ผมลงครั้งแรกแบบใหม่ Exponent นะที่เขาลงกันแล้วก็ใช้ลงกันแล้วก็ใช้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เออ มันช่างออดจริงๆเลย ช่างมันจริงๆเลยออดเนี่ย โอ้ย ตดทำไมเนี่ย โอเค เออเมื่อกี้นี้ นะ โอ้ยปวด ปวดขี้แทบแย่ ปวดแทบแย่ แม่งแทบแย่เลยออด อ่ะทีนี้เนียนเนียนเนียน โอ้ยโอ้ยมึนมึนมึน อ่ะแล้วเมื่อกี้นี้ก็ เป็นสิ่ง ที่จะไปใส่ไม่ใช่นะ โอเค อ่า โอ้ยเสื้อบัง โอ้ยเสื้อบัง โอ้ย อ่าเมื่อกี้นี่ก็โอ้โหไม่ได้อะไร อ๋อ โอ้ย เบ่งอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยโอเค ไม่เกินก็เข้าไปนี่แหละ <laughs> อะไรไม่รู้ก็เนี่ยคลิปเปิดหน้าวันนี้พอแค่นี้กันก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะลงแบบของจริงแล้วไม่รู้ว่ามีไหมฮะ อ่ะ แล้วก็ ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่และคลิปสนุกสนุกในคราวหน้านะ สวัสดีครับผม จุ๊บๆนะ